สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนปองไปทุกคนค่ะ เดี๋ยวอีแก้วจะพาลงไปดู อุ๊ย อุ๊ย ร้านเดิม
ร้านเดิมเหรอพี่สุ
ร้านพี่เคยมากินเนี่ย
พี่สุลบหน้า
พี่เคยมากิน
ร้านไหนร้านประจำ
ร้านนี่แหละร้านประจำเลย ถามพี่แล้วเบิ้งนี่ยายเคยมากินกับพี่มดเนี่ยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ แม่ค่ะรถสวย
ก็บอกแล้วทีมงานครับเต็งไปที่ไหน
ไปที่ไหนจะไม่ได้เสียค่าโฆษณา
ฤาษีทำไมไม่ล้างหน้า
ไม่เสียค่าโฆษณา
เออ
ของเราก็เสียงดังแท้
ขนมก็เยอะไม่เป็นไรเราเหมาร้านเขา
เอาก๋วยจั๊บนะคะ
แม่วันนี้นางเอกพระเอกน้อยมาตลอดเลยแน่พี่มดเขารู้อยู่
แม่นเบิร์ดค่ะ
ด้วยการวัดเนี่ยด้วยการนำของพระเอกวัดศิวดลเนี่ยนี่เนี่ยจริงจริงนางเอกเขาแหม
มาเดี๋ยวผมจดเอง
เอานี่ห่อหนึ่งแล้วแม่
จอดให้เพิ่นแน่ ของหนูกับไอ้นั่นล่ะก๋วยจั๊บเส้นใหญ่นั่นล่ะ
ก็แล้วแต่แม่ทำของหนูมาก่อนเลย
ป้าแกชอบกินไข่ลวกนะจ๊ะเนาะ
แม่ไม่ประกาศ
เป็นตาแม่ค่ะเราจำบ่ได้แต่หลายคนให้เขียนซับไปยาว่า
ข้าวหมูแดงใช่ไหมครับ ข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงหมูกรอบที่หมดข้าวขาหมูนะร้านนี้แนะนำเลย
บ้านแม่ค่ะเราคือสวยแท้
เอาเส้นน้อย
มาย่ำไหนหนูก็เห็นงามย่ำนั่นแก้มแดงอ่องตองอยู่
เพราะหนูจะเอาข้าวหมูกรอบหมูแดงอีก
เอาเส้นอย่างดีตั้งเราบอก
อันขนมปังอันที่มันเป็นสี่เหลี่ยมน่ะบ่ได้ออกมาบ่จ้าไหนโอ้ขนมปังอันนี้อร่อยมากเลย สุสายยายเคยกิน
แม่น้องกับแม่เอาเหมือนพี่วัด
มาสั่งพี่มาสั่งพี่มาสั่งพี่มาสั่งนี่ค่ะมาสั่งนี่ค่ะฉันเป็นเจ้าของร้านค่ะ
โอ้โหพระเอกวัดพระเอกวัดเมื่อนี้ล้างหน้าไว้เย็ดเซ็ตปากของเอกก็ได้ล้างหน้าเลย
จับยอนเส้นเล็ก
แต่ละคนเป็นตะหิวเข่าแห้งแล้วสัว
นี่ทีมงานเราวันนี้
อันนี้ทีมงานครับเต็งใช่ไหม
ข้าวขาหมูซอ
นี่หัวโจกมูนี่
สโลแกนเราคือ
หัวโจกมู
ทีมงานครับเตงไปที่ไหน เจ๋งที่นั่น
ไม่ละที่น่ารักมาเก่งยังไงเขามาสืบเพิ่ม
ไอ้ก้อย
เออ
รวยตัว
ไม่คำว่าเจ๊งนี่
หมายถึงเรา
เราเจ๊ง
หมายถึงเฮ้าดิ
บ่ได้ว่าให้ร้านเด้
เพราะว่าบ่แม่นหยัง
เข้านี่บดตูด
กินมื้อวานน่ะพ่อใหญ่มดก็กินข้าวเบิดสี่จานพู้นร้านนั้นแสดงว่าพ่อใหญ่มดเจ๊งพ่อใหญ่มดกินหลายกว่าหมู่ร้านเพิ่นได้บัดนี้เราเจ๊ง
สรุปใครของแก้มป๋ามด
อันนี้ลูกชิ้นยืนกินลิซ่าแบ็คพิงค์ค่ะ
ก็นั่นไง
เอานั่งกินไม่ได้
ไม่ได้
มันกลืนไม่ลง ไม่เชื่อลองดูเอมี่ ลองนั่งกินดู
เย็นเหนื่อยแม่
โอเค เอาก็จับย้วนสองนี่ผมกดน้ำมันหนึ่ง
เช็คความเร็วครบคนบอ
มันมีครบอยู่แล้ว
ให้เนี่ยจะไปของร้านแกงเขาตักไปตักมันแล้ว
ผู้ใดมาไหนจะสั่งไหมจบ ใครไม่ได้สั่งไหม
แรงมาก
มีคนว่าผู้ใดว่าไหนจังสั่งไหม
ก็แบบทำไมสัตว์
จะได้กินย่ำเนี่ย ก็บอกเครื่องลิงเนี่ยมันที่จะเบียร์เนี่ยมาดิ
ครับ
ไม่มันเป็นน้ำจิ้มมวยนะอร่อยมาก
ฤาษีอีแก้วหน้าม้าล้างหน้าแล้วเด้
แก้วเปียงก็แรงหนักก้อนกู
เอาบ่ล้างจั่งใดเนาะอยากอายปากปากมันเหยินโพด
มองผิวของแก้ว มันคือขาวปานหยวกใส่ปู
บ้าขาจะเล็กเป็นคนท่าแขนหนึ่งมึง
ใส่ไข่ลวกก็ได้ไข่ลวกก็ได้
หมูแม่ค้าเพิ่นสิเฮ็ดทันบ่น้อลูกค้าคือมากองกันอะยะเที่ยเดียว
มีสุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมจ้าง แล้วกูกินกับเมียเดี๋ยวกูมากิน มีหาเป็นลวกก็แล้ว
บ่มีหยังบ่มีแต่ก๋วยจั๊บเด้อพี่น้องมีหลายอย่างอยู่พี่น่ะให้กินเอเล่
ไปดูเขาแล้วทำเนี่ย
ทำข้าวหนูใช่ไหม หนูลืมบอกว่า
โอ๊ยอันนี้คือเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง
เอาแมมมาตรงนี้สองลูกกับติ๊บ20
อยากเดิน
บาท
เมื่อคืนได้ทิป20 บาท
อันอีแม่เลาให้อันอิหยังมาก่อมื้อเช้านี่
บอกครับทีม
อันอีแก้วหน้าม้าว่าจั่งใดเกาะ
ฮะ
แก้วแก้วมึงได้หยังมา
แก้วนามาบ้านได้อัน
อันได้แก้วมังกร
ได้แก้วมังกรเออ
<laughs> ปู่ฤาษีว่าจั่งใดแก้วมังกรแม่มึงหยังอันนี้แม่มึงให้อันทับทิมมาตอนนี้มัน <laughs> หมากทับทิม <laughs> ขอโทษเด้อพี่น้อง
แต่ว่ายังมาเศร้านี่ปูได้นะก้อนแก้วนามาเด้อ
เว้าเล่นๆเว้าหัวกัน ได้หยัง
ปูได้บักต้นหาหน่วยพุ่นอ่ะ
ป๊าดเพิ่น
เอาไปเขาขั้วลงขั้วแล้ว
เอาบักต้นมาให้คือว่านางเอกออมแอมได้หยังกว่าเมื่อคืนนี่
แมน บักบี้สองหน่วย
ได้เงิน20 บาทกับบักมี่อันบักมี่ดิบสองหน่วย
แมนครับ
อันแก้วหน้าม้าว่าอุ๊ยอยากกินบักมี่ว่าซั่น
น่าไปกินฮอตเต้นพี่น้องเอ้ยมันมาสูง
ไปนำกินฮอดเต็นท์สรุปแล้วบักมี่ดิบเจ้าสิกินจั่งใดว่าซั่นเนาะบ่ได้กินซ้ำ FC เพิ่นฮักเราตัวขนผลหมากรากไม้ให้เราเต็มอาญะ
แต่ว่าพี่น้องก็ต้องห่วงผมเอาอันบักตัวน้าให้หาหน่วยเอาเขาขั้วไปแล้ว
โอ้นั่นล่ะ
ขั้วบน
นั่นล่ะ
ให้เล็กหน่อย
อันแม่ครัวเพิ่นสิเฮ็ดมื้อแลงนี่ล่ะ
แรกนี่แหละเตรียมตัวเลยแกงไก่ใส่บักฟัก
เออแกงไก่ใส่บักฟักจ้าวราศีสไลด์ค่ะไปเล่นมานี่มื้อนี้สิไปเล่นอำเภอรัตนบุรีค่ะ
แล้วมาว่าตัวเด้อฟังแรกนะพี่น้องแม่ขั้วสาวแบบเฮ็ดเขาดีดีเขาจะเปิดฝาหม้อออก ค้นไปสองรอบยังไม่เจอรอบที่สามหัวไก่มายิ้มฉันเนี่ย
เอาคือว่าจั่งซั้นมันบ่ได้ตายบ่
มาแม่ของมันไกลหรือเปล่า
บัว
เขาใส่หัวไก่เตะ
จะค้นไปอีกรอบหนึ่งพออีกหัวหนึ่ง
เออมันว่าจั่งใดบัดนี้
จะไปถามพี่นุ้ยแกยังนี่แกกระดูกไก่สิบอกทักเอากระดูกก็ไม่หัว
<laughs>
เอาแต่ส่วนมีขวานวงเข้าแม่ก็จะเห็นน้ำกินกัน
มือแรกนี่ มือแรกนี่นางเอกออมแอมได้บักมี่มาสองหน่วย อีแม่ครัวแล้วสิซุปบักมี่ให้กินเด้อ
เนี่ยนะครับบรรยากาศนะครับผมหลังจากลงจากเวทีนะครับผมนัดกันกินเก่านะครับผมแก๊งครับเต็งนะครับผม แก๊งนี้ไปไสนะครับผม
ส่วนบักตอน
แก๊งนี้ไปไหนนะครับผม แบบส่งเสียงที่นั่นนะครับผม
บัดนี้ส่วนบักตอนเด้อ ส่วนบักตอนมือแรกนี่ แม่ครัวแล้วสิแกงบักต้นใส่ไก่
ผมก็มาจากไซพี่สุ
บักต้นไอ้พระฤาษีได้มาหกหน่วยพุ่นน่ะหกหน่วยพุ่นน่ะหอบมา
มีคนอย่าพูดสิอย่าพูดแบบในระหว่างที่เราถ่ายคลิปมีคนบางคนไลฟ์สด
เออ
อืม
ฉันเล่าจะประจานค่ะ ฉันหน้าฉันคนเดียวฉันไม่ได้ไง
แก้วนะครับผมแกงนี้มวนลายครับผมแกงครับเต็งนะครับผมเอ้าตะกี้เอาไว้ซิสักก่อนครับแม่ๆครับผมหลักของอยากกินข้าวสักก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์
ธรรมดา
กดแชร์ครับไปแล้วครับ
ธรรมดาละ
ฉันบอกจะประชันจับไม่เกี่ยวกับผู้อื่น
ปลาตีนไก่
อันนี้โอ้โห อันนี้พิเศษเลยว่ะซุปเปอร์พิเศษนะเนี่ย
มีหมูกรอบด้วยปลา
เลิศ
เลิศแท้
อันนี้กูมีลีเอาสองอย่างพุ่น ของหนูเอาเส้นใหญ่นะคะ แต่ของหนูเอาตีนใส่ด้วยนะคะ แม่ค่ะเรางามงามดิพี่น้องมายำใดแล้วก็หนาชมพู่อองตองเนี่ย เห็นตาพระเอกวัดปักหมุดให้หนูก็ลืมข้าวหนูก็เลยเอ้า จอดรถที่ใดได้ร้านเก่าเคยมากินตอนนี้ หนูอันค่าแต่เหรียญโทรศัพท์หนูบ่ได้เบิ่นแนมทางแยกตรงนี้หนูลืมเบิ่ง แม่นบ่ค่ะ มื้อนี้แก้วหนามามากินเด้อพี่น้อง แต่ว่าลงรถมามื้อนี้ล้างหน้าออกแล้ว ก็เลยบ่ได้เห็นหน้าแก้ว น้องๆคะ ขนมอันนี้อร่อยมากเลยนะเนี่ย อร่อยจริง กินกับนมกินกาแฟกินกับอะไรได้หมดเลยอร่อยจริงๆ เย้ <laughs> อีหลีเตี้ย <laughs> จริงเหรอ เพกวัดซอยแน่ซอยแน่มาดิ โอเคค่ะพอกันในคลิปต่อไปด้วยพี่น้องด้วยสวัสดีค่ะ ติดตาม เฟซปิสุสายใยลำเพลิน Official เลยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ